สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เมนูแนะนำของเราก็ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ จะมีปลาหมึกนะคะ มีเต้าหู้นะคะ เต้าหู้หมูกับเต้าหู้ถั่วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ นี่นะคะ แตงกวาแล้วก็เราจะใส่ตำลึงลงไปนะคะ ที่หลังนะคะ อ่า วัตถุดิบก็มี ซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกกับเต้าหู้ แตงกวาค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มี หมูนะคะ เต้าหู้หมูนะคะ นี่นะคะ เต้าหู้หมู ค่ะ ผัดให้สุกๆนะคะ วัตถุดิบก็ มีกระเทียมนะคะ ซอสมะเขือเทศ แตงกวา เต้าหู้ ปลาหมึกนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ เต้าหู้หมู แล้วก็ ตำลึงนะคะ เราจะใส่ผักตำลึงไปด้วยนะ มีผักอะไรก็ใส่ไปนะคะ ไม่ต้องเจาะจงเป็น แตงกวานะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่บอกเป็นเมนูแนะนำมาก่อนนะคะ เราก็ทำมาแล้วก็จะมาอธิบายใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็ให้ร้อนๆก่อนนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายอย่างอย่างละนิดอย่างละนิดไม่ต้องมากค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม นะคะ ค่ะ อร่อยอร่อยไปเลย เราจะใส่ผักเพื่อเป็นวิตามินนะคะ นี่นะคะ ผักที่บ้านเราก็ไม่ต้องกลัวปลอดสารพิษทุกอย่าง มันตำลึงเราจะขึ้นเยอะนะคะ เราเอามา เอาก็อร่อยดีนะคะ มาผัดใส่ไข่ ไม่ต้องใส่หมูก็ได้นะ นี่ค่ะ นี่ก็อร่อย อร่อยจ้า นี่นะคะ ใส่ตำลึงไปหน่อยก็จะอร่อยแล้วนะจ๊ะ เราจะต้มเราก็มีผักเราก็ใส่ไปหมูนี้ก็ ทำให้กับคนที่เขาไม่แข็งแรงทาน เราจะไม่มีเผ็ดเยอะนะคะ ร้อนๆเลยนะ มาเลยจ้า ร้อนๆจ้า เต็มใหญ่เต็มจอเลยนะคะ เตรียมช้อนเตรียมจานเรียบร้อยนะคะของเรานะคะจะเป็นเมนูแนะนำนะคะเราก็จะทำแล้วนะคะไปก่อนนะแล้วเราก็มาใส่อุปอุปกรณ์นะคะวัตถุดิบที่หลังนะคะแล้วก็เรามาอธิบายนะคะ จะได้เวลารวดเร็วนะคะ นะคะเราก็จะ ค่ะอีกนิดนึงนะคะ อะพอแล้วนะคะปิดแก๊สได้เลยนะคะเราจะตัก ตักเสิร์ฟ นะคะ นี่นะคะ เอเต้าหู้ถั่วนี่จะอร่อยนะคะลูกชิ้นเต้าหู้ถั่วเนี่ยเอ้ ลูกชิ้นเต้าหู้หมู นะคะจะพูดผิดถั่ว ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นี่ผัดเปรี้ยวหวานเรา มีลูกชิ้นหมูนะคะลูกชิ้นเต้าหู้หมูนะคะ ค่ะใส่เลยนะคะ อร่อยอร่อยไปเลยจ้า อร่อยมากๆนะคะจะบอกให้ ใส่ตำลึงสักนิดหน่อยนะคะก็อร่อย อย่าบอกใครเลยจ้า ก็เรื่องจริงเนาะ นะคะ ใส่นิดหน่อยก็อย่าบอกอะไรเลยจ้าที่เหลือเราก็ใส่ในนี้แล้วจ้า นะคะ ความอร่อยนะคะก็อยู่การตั้งใจทำ อาหาร ความตั้งใจทำอาหารก็ทำให้อาหารที่เราทำ มีรสอร่อยกินแล้วก็สบายใจใช่ไหมคะอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะเหลือแต่กระทะแล้วนะจ๊ะนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะคะ ผัดเปรี้ยวหวานลูกชิ้นหมูเอ้ยลูกลูกชิ้นเต้าหู้หมูจะพูดผิดนะคะลูกชิ้นเต้าหู้หมูนะคะรสอร่อยไปเลยนะจ๊ะนี่นะคะ ให้มองใกล้ๆนะคะแต่ร้อนนะ นี่นะคะ ก็เลยขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ